ครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับมาต่อกันเลยครับของเล่นที่ปวดหัวที่สุดในโลกครับคราวที่แล้ว อี พี หนึ่งจะเป็นสีเขียวเขียวหรือฟ้าเนี่ยผมยังงงอยู่เลยเขียวเขียวฟ้าฟ้าน้ำทะเลยังไม่ทันเริ่มเล่นเลยงงแล้วเขียวเขียวฟ้าน้ำทะเลนี้ไปแล้วครับเซตที่หนึ่งครับเซตที่สองวันนี้ก็เป็นสีเหลืองละกันนะครับเซตที่สามค่อยสีแดงละกันผมมีความรู้สึกว่าสีแดงแบบเหมือนแบบ expert เหมือนความยากอะไรอย่างเงี้ยพริกเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะยากสุดเอาเซตที่สองเป็นสีเหลืองนี้กันละกันนะครับถ้าใครยังไม่ดูวิดีโอก่อนนะครับกดที่คำว่าการ์ดหรือว่าใต้วิดีโอผมผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับลองไปดูได้นะครับรวมถึงสินค้าด้วยใส่ไว้ทั้งหมดใต้วิดีโอเลยนะครับเผื่อใครอยากจะประลองสมองอย่างนี้จัดไปได้นะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ในเซตที่สองสีเหลืองเนี่ยมีตัวไหนอะไรยังไงบ้างไป
ห้าห้าห้า Infinity.
มาเลยครับดูครับก็เป็นแปดตัวเหมือนเดิมนะครับค่อยๆเล่นไล่ไปทีละตัวเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับอ่าโอ้ my god นี่ครับแปดตัวในวันนี้ดูแล้วทำท่าไม่หมูเลยนะครับแต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันคุ้นๆคล้ายๆกับขาใช่ไหมเอ๊ะหรือไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ครับน่าจะแบบคล้ายๆเฉยๆนะครับอืมโอเค เราเริ่มเล่นกันไล่ไปทีละตัวเลยครับตัวแรกก่อนเลยเอานี้ก่อนเลยแล้วกันมา มาแล้วครับตัวแรกครับโอ้โหไม่อยากจะโม้เลยครับนี่มันเป็นห่วงกลมสองข้างนี้แล้วมีเป็นห่วงอันหนึงตรงกลางนี่ครับต้องเอาออกให้ได้ครับซึ่งเนี่ยตรงนี้มันใหญ่กว่ามันจะออกไม่ได้อย่างนี้ธรรมดาครับง่ายๆครับเราแค่พับมาแล้วก็เอาออกทางนี้ไงง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ เอ้ยเออแล้วมันจะพับยังไง <laughs> เออเออสิ่งที่หมูมันจะไม่หมูนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าตัวเนี้ยเรามองข้ามมันไม่ได้เลยเราแบบประมาทมันไม่ได้เลยนะครับมันเหมือนจะง่ายครับแต่พอทำจริงแล้วมันไม่ใช่ครับเอาละครับตัวนี้ผมจะต้องมันจะมีวิธีไหนที่แบบจะสอดเข้ามา เพื่อที่จะออกไปได้บ้างไม่ต้องใช้การสอดกลับไปกลับมาแน่นอนแบบนี้เฮ้ยจุ๊บ ไป อ้าวเหมือนเดิม <laughs> เอาละครับมันไม่ใช่หมูหมูเลยนะครับนี่ผมว่าความลับมันอยู่ที่ตรงตัวเส้นตรงกลางนี้แน่นอนนะครับมันต้องเล่นกับตรงนั้นนั่นแหละแต่ปัญหาคือจะเล่นยังไงเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่เคยง่ายสักอันเลยตั้งแต่วิดีโอที่แล้วนะครับปวดหัวปวดตับปวดขมับปวดจิตมากครับ เอาละครับตรงนี้ผมมาได้หน่อยหนึ่งแล้วครับตอนแรกมันค้ำตรงกลางผมสามารถโค้งมาตรงนี้ได้แต่ไปต่อไม่ได้นะครับ <laughs> คือผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่ากว่าจะมาตรงนี้ใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีได้นะครับ <laughs> เพิ่งจะมาตรงนี้ได้ครับแล้วพอมาตรงนี้ครับผมจะต้องไปต่ออย่างไรเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง yes อ่าออกได้แล้วครับอ่าอ่าแล้วทีนี้ครับตอนใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ <laughs> คือเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราใส่เข้าไปได้ปั๊บทีนี้ครับตอนที่จะกลับไปที่เดิมอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ้าว นี่ไง เหมือนเดิมเลยครับผมเหมือนพอจะหาวิธีออกได้แต่พอตอนจะใส่เข้าไปใส่ไม่ได้อีกแล้วครับท่าน ทำยังไงอะแล้วเมื่อกี้ผมใส่เข้ามาออกมาได้ยังไงนี่ยังงงอยู่เลยครับอ้าว <laughs> อ้าวทำไม เอาออกได้ใส่เข้าไม่ได้งงเลยครับอ่ะ เมื่อกี้มันก็ไขว้กันอยู่อย่างนี้นี่ใช่ไหม เอ่อคือผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่ผมเอาออกมามันเป็นรูปแบบไหนยังไงอ้าว <laughs> คือผมทำอย่างนี้ประมาณว่าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมัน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 จะค้ำกลางอยู่ใช่ไหมครับอย่างค้ำกลางอย่างนี้ครับแล้วก็คิดว่าลองเอาขาแบบพยายามไขว้เข้ามาไขว้เข้ามาขาเดียวกันแล้วก็เอาหัวเนี่ยสอดออกมาให้ได้ครับทำไปทำมาปุ๊บมันเข้ามาได้เฉยเลยครับปุ๊บพอเข้ามาได้เสร็จทีนี้มันก็ติดอยู่ตรงแบบเมื่อกี้ครับแล้วก็ออกมาได้แต่ทีนี้ครับเอาเข้าไม่ได้อ้าวเอองงเลยครับอ่าแก้ได้เอาออกเอาเข้ามาไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์แบบนั่นก็เท่ากับว่าผมเล่นได้ครึ่งเดียวนะครับเพราะถ้าจะทำให้ได้เสร็จเลยควรจะต้องเอากลับไปด้วยนะไม่ใช่ออกได้อย่างเดียวเข้าไม่ได้อย่างนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับเออ เอ แล้วเมื่อกี้ผมไปอะไรยังไงนะครับงงมากอันนี้บอกเลยฟุกจริงๆฟุกฟุกแบบฟุกเลยไม่รู้เลยจริงๆนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรถือว่าแก้ได้แล้วกันแต่เข้าไม่ได้ได้ครึ่งทางแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคชิ้นที่หนึ่งถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ผ่านไปฝั่งนี้นะครับ <laughs> โอเคไปชิ้นที่สองกันต่อครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะดูไม่น่ายากมาเริ่มกันเลยครับอ่าตัวนี้มันเป็นโค้งมาติด เราต้องโค้งรู้สึกว่าถ้าเป็นพวกติดเกลียวๆอย่างเงี้ยมันจะเน้นการพลิกแค่ว่าแบบนี้ติดต้องพลิกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะออกปึ๊บมาได้อย่างเงี้ยหาช่องที่มันจะตรงกันพอดีแล้วออกมาได้ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองหาทริคหาเทคนิคก่อน นี่นี่อึ๊บอ้าวเฮ้ยติดหมด นี่อ้าวเฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ผมว่าเขาใส่มาไม่ครบถ้วนมากกว่าตอนที่ใส่มาอาจจะแบบเอ่อ ยังไงอะใส่ไม่ยังใส่ไม่เต็มอ่ะผมว่านะมันไม่น่าจะหลุดง่ายๆขนาดนี้นะครับเมื่อกี้ผมทำไงละถ้าเดาไม่ผิดนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะเอานี่เอาวางคู่ขนานกันอย่างนี้ แล้วก็ม้วนเข้าไป ปรับ นี่ อ่าใช่เลยครับทีนี้เมื่อกี้จะออกมา นี่ไงพอจะออกมาไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อ่ะช่างมันเดี๋ยวค่อยเอาออกอีกทีแล้วกันผมว่ามันควรจะต้องเข้าอยู่ล็อกกลางให้ได้นะครับถ้าอยู่ล็อกกลางได้เนี่ยใช่ผมว่าต้องเป็นแบบนั้นเหมือนอย่างเงี้ยมันจะง่ายไปถ้างั้นมันจะทำสองข้างหรือว่าทำช่องกลางไว้ทำไมใช่ไหมล่ะผมว่าจริงๆแล้วมันควรต้องใส่เข้าช่องกลางตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการจะใส่ช่องกลางก็ต้องหาจุดม้วนเข้าไปแหละเหมือนเดิมอ่าใช่นี่ได้ครับนั่นแหละชัวร์ป้าบครับแสดงว่าต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆม้วนออกมาผมบอกแล้วครับถ้าเป็นตัวพวกเนี้ยเน้นม้วนเราหายังไงก็ได้ให้ม้วนได้อ่ะเราหมุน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  หมุนยังไงก็ได้ให้ม้วนได้นะครับเมื่อกี้เราออกทางนู้นใช่ไหมเออช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าตรงนี้ผมแกะออกมาแล้วใส่เข้าไม่ได้อันนี้ถือว่า perfect แล้วกันนะครับอยากให้ทำอีกทีทำไม่ได้ใช้เวลานานเกินไปไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะถือว่าทำได้แล้วกันนะครับตัวที่สองอ่าทำได้ไว้ล่างทำไม่ได้ไว้บนอย่างนี้นะครับโอเคป่ะ ตัวที่สามกันดีกว่าตัวนี้เฮ้ยคล้ายๆของเก่าเลยไหมมีความคล้ายกันนะครับมาดูกันกับแงะอ่าตัวนี้แสดงว่ามันไม่ได้ติดมาแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เข้าไปแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าใส่แบบไหนเนี่ย <laughs> คือมันต้องไขว้กันอยู่แหละสักตรงไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้มันต้องแบบไขว้กันอยู่นะครับ น่าจะต้องเนี่ยแหละมันเป็นส่วนที่พอจะ ที่จะเชื่อมต่อกันได้นะครับคล้ายๆว่าสวมเข้ามาแล้วไขว้กันสักตรงสักอย่าง สักกรณีไขว้ไปไขว้ไปมันต้องมีความสัมพันธ์กันตรงเนี้ยตรงที่เป็นตัวเนี่ยไขว้เข้าไปเข้าไปเข้าไหมเข้าไหม เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม เข้าไหมเข้าเข้าเรียบร้อยเป็นไงอ่านี่ทำย้อนหลังครับทำเริ่มจากติดเข้ามาก่อนครับแล้วก็เอาออกครับเมื่อกี้เราเข้าได้แล้วก็ต้องเอาออกได้ ออกไงอ่ะ อือฟึบเฮ้ เมื่อกี้ยังเอาออกได้อยู่เลยนะครับทำไมออกได้เอาเข้าไม่ได้เอ้ยเอาใส่เข้าไปได้แต่เอาออกไม่ได้ เออ เนี่ยแหละมันจะเป็นความสัมพันธ์ตรงส่วนนี่แหละตรงส่วนตัวที่มันพอจะออกได้เนี่ยเราต้องพลิกพลิกหมุนหมุนจับจับสักอย่างนะครับมันไม่มีทางที่แบบไปเกี่ยวข้องกับตัวบนอะไรอย่างเงี้ยอ่าอาจจะมีแบบว่าพลิกพลิกเล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะครับมามันเหมือนแบบว่าต้องทำไปเรื่อยๆครับถึงจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวมันก็ได้ขึ้นมาเองได้แบบงงๆเลยนะครับ ได้แบบงงๆก็คือผมก็ไม่รู้จะบอกเพื่อนๆยังไงด้วยนะครับว่ามันออกมาแล้วอย่างงี้ <laughs> มันออกมาวิธีนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้บอกไงเหมือนกันโอเคครับอันนี้ผมได้แบบ perfect เลยครับดูนะครับอันดับแรกเราต้องทำให้เป็นรูปแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือ อ่าเมื่อกี้ผมทำอยู่นะอือ นี่ให้เป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับที่แบบว่าแบบอ่าตัวปลายผมบอกไม่ถูกอ่ะคือถ้าได้จะเข้าใจอันนี้แบบต้นต้นต้นไปให้ส่วนปลายมาชนกับตรงนี้ก่อนนะครับพลิกยังไงก็ได้ครับได้อย่างนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับมันจะออกได้เลยจริงๆนะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บเราเฉียงอย่างนี้ครับแล้วเราหมุนออกมานี่ เห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาใส่ครับเราเนี่ยแค่เอาเอาปลายนะครับสอดไปตรงห่วงนี้แล้วก็ห่วงนี้แล้วก็หมุนเข้ามา เห็นไหมครับใช้การหมุน หมุนในลูกเนี่ยเออไม่น่าเชื่อครับมันดูเหมือนยากนะครับแต่แบบเนี่ยพอเราทำเป็นรับเป็นเลยดูครับ เห็นไหม เข้าเลยนะอ่าโอ้ว้าวตัวนี้ perfect ครับทั้งเข้าทั้งออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มตัวนี้เย้วู้อ่ะก็ได้เป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับไว้กับพวกที่ทำได้ ตัวต่อไปครับมาอันนี้ ดูไม่น่ายากไหมดูไม่น่ายากหรือเปล่าอ่าว่า <laughs> นึกว่าแบบจะพลิกออกมาได้เลยนะครับมันก็ไม่มีทางอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับต้องหาทริคพลิกแพลงก่อนมันต้องเอาตรงส่วนที่ เล็กๆสั้นๆเนี่ยแหละอ่าไม่ใช่นะเนี่ยตรงนี้มันจะอ้วนกว่าตรงนี้จะเล็กกว่าต้องเอาส่วนที่เล็กเนี่ยมาประสานกันแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนั้นถึงจะทำได้ต้องเอาส่วนที่เล็กมาประสานกันแล้วก็น่าจะออกมาได้นะครับคิดว่านะคิดว่าเออออกได้ไหมนี่นี่ประสานกันแล้วประสานกันแล้ว ประสานกันแล้ว นี่แหละมันต้องใกล้ได้แล้วแน่นอนประสานกันอย่างนี้ แต่มันไม่ออกครับไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยเฮ้ยมองมันผ่านเหมือนง่ายตัวนี้แต่ทำจริงก็เหมือนตัวอื่นนั่นแหละไม่ง่ายเลยไม่มีตัวไหนง่ายเลยพูดจริงกว่านี้ <laughs> มีแต่แบบเกือบจะได้เกือบจะได้ตลอดเวลาเลยครับแต่ก็ไม่ได้ อู้ ยากอยู่ตัวนี้ อ่าได้ครับนั่นแหละเหมือนที่ผมบอกครับนี่เอาตรงนี้มาให้ได้เมื่อใส่เข้าตรงนี้ได้ปุ๊บ แค่นี้เองเลยนะครับคือตอนแรกอะมันจะพลิกกลับหัวยังไงไม่รู้อะเราต้องพยายามกลับหัวจน ให้ให้ให้หัวมันหันไปทางนู้นด้วยนะ นี่หัวต้องหันไปอย่างนี้อ่า เพื่อที่จะหลุดออกมาได้ ใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้หลุดยังไงล่ะ <laughs> เออเฮ้ยตัวนี้พอตอนใส่เข้าละใส่ง่ายเชียวพอตอนที่ อ่าจะออกมาอีกรอบไม่ได้ละอ่านี่นี่ได้ได้ได้อ่า อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> เออช่างมันเอาเป็นว่าได้แล้วกันตัวนี้นะครับถอดดอกใส่เข้าได้หมดเลยนะครับบอกไม่ได้หรอกต้องลองทำดูเองนะครับโอเคผ่านไปอีกหนึ่งตัวโอ้ยตัวรอบนี้มาดีครับสี่ตัวได้สามไม่ได้หนึ่งนะครับไปตัวต่อไปครับ อ่ะพักสมองกับตัวง่ายๆหน่อยครับสปริงอย่างนี้อีโด เราก็แค่หมุนไปเรื่อยๆไหมหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆอ่าหมุนไปหมุนไปเดี๋ยวมันก็คงออกเองปั๊บ เอาเฮ้ย ติดอะไรอ่ะ อ๋อตรงปลายนี้มันติดเนาะถ้าเราฝืนไปนี่คือโกงใช่ไหมอ๋ออ้าวงามไส้ทำไงทีนี้ถ้าเป็นสปริงผมว่าเดาต้องเล่นกับการนี้ความยืดหยุ่นแบบนี้บางทีเราอาจจะแบบ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ยืดหยุ่นแล้วอ๋อมันติดอยู่ไม่ใช่ ติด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 ยืดยืดไปติด แน่นอนครับต้องเล่นกับความยืดหยุ่นนี้แน่นอนฟันธงเลยมันดูเหมือนจะแบบโอ้ยชิวๆนะครับแต่ไม่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้ตรงกลางก่อนผมว่าเราควรต้องไว้กึ่งกลางผมต้องมองความสัมพันธ์ของมันให้ออก อ่ะ อ๋อนี่เป็นสองอ่ะถ้าคล้องอย่างนี้มาเป็นสองถ้าคล้องอย่างนี้ขึ้นเป็นหนึ่งถ้าเราคล้องมาอีกทาง อ้าวเป็นสองแทนเลย คล้องไปอีกทางแทนอึ๊บอ้าวกลับมาหนึ่งเหมือนเดิมอ๋อ นี่นี่ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้คือมีแค่เส้นเดียวของสปริงคล้องอยู่นะครับถ้าผมแบบพาดคล้องไปอย่างนี้ปุ๊บ กลายเป็นสองเส้นแล้วเห็นไหม อ่าอย่างนี้ผมต้องคล้องวนไปเรื่อยๆไหมฮึบ นะวนไปเรื่อยอึ๊บ อ่ะ วนไปได้อีกปะเอาเฮ้ยอย่างนี้ยิ่งติดหนักเลยดิไม่ใช่ละนี่กลับมาเหลือสองนะกลับมาเหลือสองไปต่อ อึ๊บ โอเคเหลือหนึ่งแล้วสุดท้ายทำอีกทีได้ไหมหนึ่งสองสาม ทาดามใช่ครับได้จริงด้วยครับใช้การแบบหมุนเข้าไปอันเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับถ้าเหมือนตอนเริ่มแล้วก็แค่ใส่เข้าไปแค่นี้เลยง่ายๆเฮ้ยตอนใส่เข้าง่ายมากเลยครับตอนออกนี่ยากจังอ๋อแค่นี้เองจบโอ้ไม่มีอะไรเลยครับตัวนี้สบายสบายชิวชิว โอ้ โอ้ตัวที่ห้าผ่านไปได้ด้วยดี ตัวที่หกครับมา อ่าโอ้อันนี้เห็นชัดเลยเนี่ยเอาตรงกลางมาจุดกันให้ได้ยังไงก็ได้ครับแต่อาจจะมีอ่าตรงที่ส่วนที่อาจจะมางงๆหน่อยนึงแต่ผมว่าเชื่อว่าทำได้ตัวนี้นะ อ่าเอาตรงกลางจุดกันให้ได้เอ๊ะเนี่ยตรงกลางไม่ได้ติดนี่นี่นี่ตรงกลาง ทำไมก็ได้ให้ตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจดกันให้ได้ถ้าจดกันได้นะรับรองออกเลยพลึดเลยปัญหาอยู่ที่ความงงเนี่ยผมว่าตรงนี้มันต้องอาจจะต้องหาทางจับให้ถูก เฮ้ยเกือบได้แล้ว ให้เราเอากลางมาชนกันให้ได้เพื่อที่จะออกมา กลางกลางมาสิเอ้ยกลางจะชนแล้วเชียวเฮ้ยตัวนี้เหมือนจะง่ายนะครับคือเนี่ยเอาตรงกลางชนกันได้จบเลยออกแน่นอนฟันธงแต่ปัญหาคือมันจะเอาไปใส่ตรงไหนให้ได้มันติดเกี่ยวพันโยงกันมั่วหมดเลยนะครับผมว่าเขาเข้าใจแล้วมันต้องแก้สองชั้นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีพลิกออกได้เลยน่าจะต้อง แก้สักห่วงหนึ่งก่อนนะผมบอกไม่ถูกครับมันเป็นการแก้ห่วงเนี่ยสักห่วงให้มันออกมาได้ก่อนแล้วค่อยถึงจะพลิกออกมาได้เหมือนนี้มันติดมันพลิกไม่ได้นะครับโอ้โหตัวนี้ผมมึงยอมจริงเลยครับทำมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วครับคือมันไม่มีทางไปได้เลยครับทำยังไงก็ไม่ได้ติดแบบไปหมดเลยครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อครับตัวแรกตัวนี้ผมมองจากข้างนอกดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่พอทำจริงแล้วยากมากเลยนะครับเนี่ยมันดูเหมือนจะได้นะมันแบบ เหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดนะครับอยู่อย่างนี้ตลอดเลยแบบชิวเฉียดชิวเฉียดชิวเฉียดไปมาตลอดเลยนะครับมันเหมือนโค้งเยอะเกินไปไขว้กันเยอะเกินไปทำให้ ยากมากเลยหลุดไม่ออกเนี่ยเนี่ยเหมือนยังไงเกือบจะหลุดแล้วเนี่ย เนี่ยติด สุดท้ายไม่ออกครับอ่านั่นแหละไม่ได้ครับตัวนี้ยอมแพ้ครับ <laughs> โอ้โห ยาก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 นะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ไม่ได้ไปแล้วกันนะครับยากเกินไปใช้เวลานานนี่ทำเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยไม่ได้เลยโอ้ยจุดต่อไปดีกว่าครับ อ่ะตัวที่เจ็ดครับนี่ตัวนี้ไม่น่ายากครับเพราะว่าดูแล้วไขว้อันเดียวก็เหมือนเดิมครับเราต้องหามุมจับให้ได้แล้วก็บิดหมุนมันออกมา อย่างเช่นแบบ แบบไหน <laughs> อย่างเช่น แบบ อ้าวบอกสิ อืมมา <laughs> ตัวเดียวทำท่านึกนึกว่าจะง่ายๆไม่ง่ายแล้วกันครับ อ่าอ้าวเฮ้ยอ้าวไม่ออกเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าออกแล้วนะเนี่ยอ่าทำไม่เล่นไปจริงๆจังหวะเมื่อกี้ต้องพลิกออกนะครับเฮ้ยโอ้แสดงว่าน่าจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่เลยครับมันถึงไม่ได้นี่ครับเฮ้ยแปลกแปลกตัวนี้อ่ะมันต้องมีความสัมพันธ์ กันตรงนี้ อ่าอ้าวได้เลยครับ <laughs> คือว่าทำไมทำไมมันงงๆได้งงๆนะครับตัวนี้แปลกจังอ่ะเอาใหม่อีกทีนะครับ มันเหมือนแบบ มัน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 พันสอดเข้าอะไรอย่างนี้นี่ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ มันเป็นตัวที่แปลกตัวนี้จริงๆมันมันเป็นง่ายนะมันทำไมมันถึง งง มันสอดเข้ากันและกันใช่ปะ อ่าสอดเข้ามากันและกันอย่างนี้ แล้วก็พลิกหมุนอ่าโอเคนี่ครับปึ๊บพลิกหมุน แล้วก็ถอดออกนี่แค่นี้เองครับตอนใส่เข้าแล้วก็เอาขาแหย่เข้าไปที่หัวของทั้งสองข้างครับพอได้อย่างนี้จับที่ขาแล้วก็พลิกครับพลิกให้มันเข้าไป พลิกยังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ว่าพลิกให้มันได้เฮ้ยชุบ อึ๊บช่างมันเอาเป็นว่าใส่เข้าถอดออกได้แล้วกันนะครับ <laughs> ตัวนี้ผ่านโอเคไปตัวสุดท้ายเฮ้ย ในตัวสุดท้ายนี้ครับเหมือนเลขแปดสองตัวไขว้กันอยู่ครับก็แน่นอนแหละนี่จุดนี้คือจุดที่จะออกมากันครับ เราต้องเอามาให้มันเจอกันให้ได้เจอกันแล้วก็บิดออกมาเอ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดออกแล้วเมื่อกี้ตกใจ เจอกันแล้วก็บิดออกมา บิดออกไม่ได้เหมือนจะติดตรงนู้นนะครับ มันต้องมันมันพวกนี้มันเหมือนอยู่ที่การจับท่าจับท่าถูกปุ๊บหลุดเลยนะครับถ้าจับท่าไม่ได้มันก็ไม่หลุดเนี่ยติดนิดนึงอ่าโอเคพอจะเข้าใจการทำงานของเขาแล้วมันจะติดกันหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวกันนะเออ เย่ ออกได้แบบงงๆครับ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันใส่ตรงนี้แล้วก็บิด อ่าโอเคดีครับเพราะฉะนั้นเวลาออกก็แค่ บิดมันออกมา นี่เลยง่ายๆครับอ่าเอ้ยตัวสุดท้ายได้เฉยเลยครับเอาหัวเล็กที่ใส่เข้าไปครับจับตรงนี้ไขว้กันอย่างนี้ให้ ปลายของอันล่างที่เราไม่ได้จับสอดนะครับสอดเข้ามาในรูแล้วก็หมุน หมุนวน อ่าโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะได้ครับมาถ้ากับในวิดีโอนี้ครับโอ้โห หนึ่งสองอันนี้ตัวเดียวกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกตัวไม่ได้สองตัวครับโอ้เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เพื่อนๆมีวิธีแก้ตรงไหนบอกผมหน่อยนะครับช่วยผมด้วยผมจะได้แก้ได้นะครับผมพยายามทำนั้นไม่ได้จริงสองตัวนี้นะส่วนหกตัวนี้ได้หมดครับเย้ วู้อ่า ถ่ายวิดีโอที่จบทีไรสลบสไลด์ทุกทีครับอ่ะอันนี้ที่สองสีเหลืองนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอันหน้าครับเซตที่สามจะเป็นสีแดงตัวนี้รอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงจะแก้ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมไม่ไหวแล้วครับขอตัวไปพักผ่อนสมองก่อนนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเหลืออีกหนึ่งเซตหรือแปดตัวเลยทีเดียวนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ ถ้าอยากซื้อนะครับผมหาไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับมาช่วยผมแก้หน่อยนะครับวันนี้สองตัวนี้นะที่ไม่รู้ว่าแก้ยังไงช่วยหน่อยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ตาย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 